สวัสดีครับเพื่อนทอย วันนี้เราอยู่ในเกม EAFC 24 วันนี้เรามาสอนการเปลี่ยนเบอร์เสื้อนักเตะกันนะครับ โดยการเปลี่ยนนี้จะเป็นการเปลี่ยนจากหน้าเมนูนะครับ อันนี้ต้องเตือนเพื่อนๆก่อนนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเบอร์เสื้อให้นักเตะเนี่ย เพื่อนๆต้องปิดเน็ตในการเล่นก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะถ้าเราเข้าไปเล่นในโหมด Kick Off แล้วเนี่ย แต่ถ้าเปิดเน็ตอยู่เกมจะโหลดอัปเดตตลอดเวลาครับทำให้สิ่งเราเปลี่ยนไปนั้นสูญเปล่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบอร์เสื้อหรือแม้การย้ายนักเตะก็ตามนะครับ เราจะเปลี่ยนเบอร์เสื้อเอ็มบัปเป้กัน ขั้นแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าที่รูปเฟืองซ้ายบนนะครับ จากนั้นครับเราต้องเปลี่ยน Create Player เป็น Edit Real Player นะครับ โดยการเปลี่ยนนี้ให้ใช้อนาล็อกข้างขวานะครับ เลื่อนไปทางขวา หรือถ้าเพื่อนๆใช้เมาส์คีย์บอร์ดก็เอาเมาส์ติ๊กที่จุดด้านล่างนะครับเลือกเป็นจุดที่ 2 แล้วเลือก Edit Real Player ครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เลือกนะครับว่าจะเปลี่ยนเบอร์เสื้อของใคร ในที่นี้เราเลือกเอ็มบัปเป้ครับเลือกที่ Male Player แล้วก็เลือกทีมที่นักเตะอยู่นะครับ โดยเอ็มบัปเป้ก็อยู่ในเรอัลมาดริดที่เราได้ย้ายไปนะครับ ก็เลือกเอ็มบัปเป้ก่อนเปลี่ยนเห็นไหมครับว่าจะเป็นเลข 30 เราจะเปลี่ยนให้เป็นเบอร์ 7 นะครับ ก็เลื่อนลงมาตรง Kit Number ครับ แล้วก็เลือกเป็นเบอร์ 7 หรือเบอร์อะไรก็ตามแต่ที่เราต้องการครับ แล้วกด Advanced ครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับพอมาเช็คอีกรอบนะครับเอ็มบัปเป้ก็ใส่เบอร์ 7 เรียบร้อยครับ